สวัสดีครับท่านผู้ชม NotebookSPEC ที วี กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาพร้อมกับการพรีวิวเบาๆครับสำหรับ Asus ZenFone หก ครับ ซึ่งทีมงานเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับ หลังจากที่ Asus ZenFone ห้า ครับ วางขายไปไม่นานครับ ZenFone หก มาแล้วนะฮะ ซึ่งห้างพันทิพย์ประตูน้ำเนี่ยครับ ได้วางขายในบางร้านแล้วด้วยนะครับ และจะมีสเปคบอกอย่างละเอียดแน่นอนในวิดีโอรีวิวฉบับเต็มเร็วๆนี้นะฮะแต่วิดีโอนี้เรามาดูโฉมหน้าของ Asus ZenFone หก กันดีกว่านะครับ ซึ่งหน้าตานี่เหมือน ZenFone สี่ และ ZenFone ห้า นะฮะ แต่ว่ามีหน้าจอที่ขนาดใหญ่กว่า โดยเปิดกล่องมาครับนี่ครับจะเป็นเครื่องที่นอนอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องก็ได้แก่สาย ยู เอส บี Adapter และหูฟังแบบ In-Ear ด้วยนะฮะ ขนาดตัวเครื่องก็พอดีมือกับคุณผู้ชายเลยครับ เต็มไม้เต็มมือส่วนจอก็สีสดพอตัวเลยซึ่งถ้าใครหลายๆคนสนใจนะครับ เราบอกพิกัดที่ขาย Asus ZenFone หก ให้นะครับ ก็คือที่พันทิพย์ประตูน้ำครับ ชื่อร้านว่าพันทิพย์ฮอตเซล โดยร้านอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ ใกล้กับบันไดเลื่อนด้านหลังครับผม นอกจาก ZenFone หก แล้วเนี่ย ตัว สี่ และ ห้า ก็ไม่พลาดนะครับ สำหรับพันทิพย์ฮอตเซลครับ มีให้เลือกสรรกันอย่างแน่นอน ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ตามใจชอบเลยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ